สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่นี่เป็นMeowMeowTidGAME Channel ที่เล่นเกมผี เกมหลอน แล้วก็เกมสยองขวัญค่ะ <laughs> ก็ล่องกลับมาแล้วจ้า มีชีวิตอีกครั้ง ก็ไม่มีอะไรนะคะ คือตอนก่อนหน้านี้นะ ที่เราบอกว่าน้องเหมียวเนี่ยหายไปช่วงนึงใช่ไหมเพราะว่ากล้องมันเจ๊กระบงใช่ไหมคะ แต่หลังจากที่เราไปสำรวจกล้องมาแล้วนั้น ก็พบว่า ใครก็ไม่รู้ <laughs> ไปกดปุ่มปิดกล้องไว้นะคะ เพราะฉะนั้น คราวนี้ก็น้องเหมียวก็กลับมา เกิดใหม่อีกครั้งแล้วนะคะ พร้อมกับ เกมใหม่ก็ใหม่ไหมก็ใหม่นะเว้ยเราก็เพิ่งซื้อมาเมื่อ ต้นปีที่ผ่านมานี่เองนะคะ แล้วก็เป็นเกมที่น่ารักนะ แล้วก็เป็นเกมที่ชื่อว่า Cat Museum นะคะ Cat Museum นี่ก็ Museum ก็แปลว่าพิพิธภัณฑ์ใช่ปะก็มีแมวกับพิพิธภัณฑ์ ตัวเกมนี่จะเป็นแนวแบบ puzzle แล้วก็หลอนประสาท จะบอกว่าเกมนี้ก็ กราฟิกค่อนข้างที่จะน่ารักนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีอะไรที่มันดูแบบ หลอนๆไปบ้าง ก็ตามคอนเซปต์เกมเขาเลยนะ มีแมวกับความหลอนนะคะ ก็คือช่องอยู่ในเกม Channel <laughs> ไม่ใช่ ก็คือเกมนี้นี่เอง Cat Museum นะคะ วันนี้เรา มาหาเกมที่คิดว่าน่าจะเล่นสบาย หรือเปล่านะ มาลองเล่นกันดูนะคะ เอาค่ะ พูดมากพูดอะไรก็ไม่รู้นะ ไปดีกว่า อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มีให้เลือกด้วยหรอ เอ้ย เลือกตัวละครแบบชุด hoodie you like เอ้ย อยากได้แบบไหน มีน้องแมวให้เลือกด้วยอ่ะ ว้าวว้าวว้าว โอ้โห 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 แมวมันเยอะว่ะ อันนี้เป็นแบบเด็กผู้ชายมาคนเดียวไม่มีแมวนะคะ เป่าเปียกหัวใจนี่แมวส้ม นี่สลีด สามสีเอ้ย เปลี่ยนเสื้อด้วย เฮ้ย เปลี่ยนสีเสื้อด้วยว่ะ น้องวัว น้องดำ น้องขาว เจ้าเทาโอ้ย อันนี้น่ารัก แมวไทยสีสว่างอันนี้ได้ไหมอ่ะ แต่มันหน้าตาเหมือนนี่เลยนะ ไอตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ cat เมีย <laughs> เมีย cat อะไรวะ มันหน้าตาเหมือนเลยนะ อุ้ยแต่แล้วขอโทษนะคะ เอาอีกแล้วเราตั้งไมค์ผิดละ เสียงมันแบบมันดังกระหึ่ม ปรับไมค์โอเค เดี๋ยวเราจะเกิดอาการคึกคักเกินเหตุนะคะเพราะว่าเนื่องจากวันนี้เราได้เล่นเกมที่มีน้องแมวเยอะนะ มีแมวเต็มจอแล้วก็จะคึกคักเป็นพิเศษนะคะ เราก็อยู่คนเดียวด้วย ก็จะเสียงดังนะแต่เกมนี้เราคงไม่มีเสียงการกรีดกราดบ้างเนาะ โอเคเราเล่นตัวไหนดีอะคะ สลิดก็น่ารักนะ สลิดไปไหนวะสลิด มันสีเสื้อมันเปลี่ยนตามด้วยอะ มันเหน็มเนยอะ เหน็มเนย เฮ้ยเริ่มไม่ถูกน่ะ ตัวไหนเนี่ยเอาน้องสลิดนี่แหละสลิดนะ ไอ้ส้มแล้วกันไอ้ส้มไอ้ส้มไปอะ Play the game wearing the apricot cat hoodie เป็น apricot cat เหรอคะ You can change your hoodie in the main menu at any time ได้เลย เดี๋ยวเบื่อก็มาเปลี่ยนชุด <laughs> เอาละค่ะ ว้าว กราฟิกน่ารักนะ ดูเหมือนจะไปเจอหีบใบหนึ่งใช่ไหมคะ หีบสมบัติหรือเปล่า มีรูปแมวอยู่ข้างบน เด็กผู้ชายไปเจอหีบรูปแมว อุ้ย โห กราฟิกโคตรน่ารักอะหิ่งห้อย ว้าว แต่แอบขนลุกเหมือนกันนะ มันดูแบบมันเยอะอะ แบบอีอะไรเนี่ย อันนี้คือของที่อยู่ในกล่องอะค่ะ ขนลุก ขนลุกเลย มันคืออะไร เราต้องทำอะไร โอ้ <laughs> ตกใจ มันเป็น โอ้ ว้าว อุ้ย อุ้ย double click double click ฟูอะฟูฟ่อง มันอะไรวะ โอ้ย ตายละ คุณพระ เฮ้ย เปิดเกมมาอย่างนี้เหรอคะ เอาอย่างนี้เหรอคะ อุ้ย อุ้ย นี่แน่อู้ โอ้ เกมนี้มันช่างเหมาะกับเราจริง คนที่ตกใจกับทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> อ๋อ แล้วเด็กชายก็ได้เปิดกล่องนั้นออกมา แล้วเขาก็ได้ถูกดูดลงไป ว้าว เป็นอีกมิติคู่ขนาน มิติ อุ้ย อิว อะไร อุ้ย กำลังกินสมองอยู่เหรอคะ มีลูกแก้ว เราแอบอยู่ในท่อระบายอากาศแน่นอน สภาพนี้ อุ้ย ตกใจทุกอย่างจริง <laughs> Cat Museum โคตรน่ารัก บันเทิงสุดเลยสุด มาแนวอ๋อในตู้เสื้อผ้าเหรอ เฮ้ยที่นี่มันที่ไหนกันนะเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยฉันแค่เข้าไปในตู้ แล้วฉันก็ออกมา เลย มีเศษไม้หักๆอยู่ข้างในเต็มไปหมดเลยอ่ะดูเหมือนว่ามันจะอยู่ที่นี่มานานแล้วนะ เกมนี้ก็เป็นอีกเกมนะคะเป็นแบบ side scroll ใช่ไหมใช้เมาส์คลิกอุ๊ยแม่ล่วงขอโทษขอโทษ มองไม่เห็นข้างในเลยมืดตื้อๆกลิ่นก็อับชื้น บ้าจริงตู้เก่ากรึบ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 โอเค เราสามารถจิ้มเพื่อให้น้องเขาเดินอ๋อคลิกค้างแล้วก็เดินได้นะคะ แล้วก็มีกระเป๋าซะด้วยอ๋อแล้วก็เก็บของเป็นอีกเกมนึงที่เป็น side scrolling แล้วก็เป็น 2D นะคะแล้วก็เป็นการออกแบบที่น่ารัก น่ารักที่สุดโดยเฉพาะน้องแมวตัวนี้นะจ๊ะ แล้วก็ตัวนี้ด้วยค่ะตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอเค อันนี้อะไรวะดูเหมือนจะเป็นหนังสือหรือเปล่านะเขียนว่า freak ด้วยนะคะ อ๋อ feather เหรออุ๊ยใช่เหรอ feather เป็นขนนกอ๋อพวกนี้คือขนนกเป็นขนนกที่เต็มไปด้วยเลือดนะ ว้าว ใครเป็นคนเอามันมาใส่ไว้ตรงนี้กันนะ ที่ไหนกันวะเนี่ย มีโซฟา เฮ้ยเฮ้ย อี ขนลุกเลยอ่ะเหมือนแบบเป็นพวกหมาแมวที่มันโดนแบบ บอทไฟที่มันเป็นแบบ แมลงอะไรนะแมลงวันแบบไม่ไข่มาเลยขนลุก อันนี้อะไรเนี่ยโซฟา โซฟาหนังสกปรกเปื้อนไปหมดเลยอ่ะทั้งเก่าทั้งขาดอ่ะ ถูกผูกเอาไว้ด้วยบอลลูนสองข้างผูกไว้ทำไมกันนะ เรา ได้แค่สำรวจแล้วเนาะเจอสถานที่แปลกๆมีของแปลกๆแล้วก็มีตัวแปลกๆใส่ขอบเหรอคะจากตาเดียวฉันต้องคุยกับคุณไหมอุ้ย พ่อหนุ่มน้อย เธอมีของน่ารักน่ารักดีๆมากับเธอด้วยงั้นเหรอจ๊ะ ดูเหมือนว่าพวกมันจะซ่อนอยู่ในความทรงจำของเธอสินะ น่าเสียดายจัง ความทรงจำน่ะมันก็เหมือนกับสัญลักษณ์ที่อยู่บนผิวหนังของเธอนั่นแหละนะฉันสามารถที่จะช่วยเธอให้เอามันกลับมาได้นะจ๊ะ และเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเธอจะต้องเอาของมาให้ฉัน3 อย่าง 3 อย่างงั้นเหรอ มนต์วิเศษอ่ะมันไม่ได้ราคาถูกๆหรือมาได้มาฟรีๆหรอกนะจ๊ะ อะไรคะอะไรคะเนี่ยสิ่งนี้คืออะไรคะ ฮะเราต้องทำอะไรอะคะว้าว โอ้ โอ้ โอ้มาดึกกุยมาดึกกุยมาดึกกุยอะไรอะตัวชะมดเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลังฉันมันคันจังเลยอะมันกำลังจะฆ่าฉันนะ จะตายคันจะตายอยู่แล้ว ว้า ตัวชะมด นี่มาว่ะ สิ่งพวกนี้เราเก็บได้ไหมคะ ช่วยแกะเกาหลังให้เขาเหรอคะ อีเปิดเสื้อขึ้นหน่อยสิมีอะไรอยู่ข้างหลังอ้าว นี่มันสิว อุ๊ย อุ๊ย เอ้ย อี เฮ้ยเราต้องทำสิ่งนี้จริงวะ นี่คือแบบ จิ้มสิวให้แตกให้หมด โอเคเลยเป็นเกมที่ดีจริงๆนะคะ <laughs> หายคันหรือยังเจ้าชะมด ได้มาร์คมาแล้วเป็นรูปแมวไข่กับ เต็นท์ตุ๊กตา ดอกไม้สีสดพวกนั้น ดูแล้วมันน่ากินจังเลยนะ <laughs> มันคือดอกไม้เหรอคะมันไม่ใช่สิวนะมันเป็นดอกไม้โอเค ฉันจะแลกเปลี่ยนกับเธอด้วยสิ่งนี้ อุ้ย ไปแล้วค่ะกระโดด นั่นคือการเดินทางของเขานะคะ ไม้ล่อแมวทุกอันนะคะมี Special Master นะคะอาจจะหมายถึงแบบเป็นทักษะพิเศษอะไรอย่างงี้หรือเปล่า เดี๋ยวดูสิเราได้เอ้ยไอ้ เฮ้ยเอ้ย เอา กินของนาย ไม่เห็นเหมือนกินของเน่าๆเลย ทำไมมันเก็บแต่ของเน่าหรอ ดูเหมือนนายจะไม่ใช่ผู้โดยสารของเราฮิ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  ฮิคือใครเคยดูแบบไอ้นี่ปะโตโตโร่แมวในโตโตโร่จิบิอ่ะอันนั้นคือน่ารักไปเลยนะอันนี้คือแบบไม่ไหวขนลุก อย่ามองไปข้างหลัง นอกเสียจากว่านายจำเป็นจะต้องมอง นายไม่มีทางรู้ได้หรอกว่ามีอะไรแอบอยู่ข้างหลัง <laughs> แมวไงมีแมวตัวนี้แมวน้อยเอ้ย โอ้ยหางโบโบด้วยน่ารัก ตัวอะไรวะนั่นน่ะโคตรแปลกเลยอะ ลมหายใจมันดูแบบเหม็นเน่าแล้วก็กลิ่นมันเหมือนกับ ผลไม้เน่าๆเลยอะกลิ่นเหม็นเปรี้ยวอะ โอ้ขอดูนี้หน่อยอะไรอ่ะ Special Cat Clicker เอาไว้ทำอะไรวะ ไปล่อแมวไม่ได้อาจจะเอาไว้ใช้กับการ ไขปริศนาต่อไปนะคะ เดินต่อไปในป่าอันมืดมิดป่าแปลกๆ circus ค่ะ เป็นกรงของบางอย่างนะ มีคราบสนิมนะติดอยู่บนกรงเหล็กพวกนี้นะคะ ดูเหมือนว่าจะมีอะไร พุ่งทะลุออกมานะ มีรอยขีดข่วนเต็มไปหมดเลย แล้วก็กรงขังพวกนี้มัน บางอันก็หักแล้วนะ จะต้องมีอะไรแบบหลุดออกมาจากไอ้กรงนี่แน่เลยอะ ได้รู้ก็รู้ไม่ต้องบอก ป้ายพวกนี้ Collection of the Millennium ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะ คืออะไรหรอ Super Egg มาถึงสถานที่ บางอย่างค่ะ ถึง museum แล้วเหรอ โอ้ เอาจริงๆคือเกมนี้ที่เรามาเล่นนี่อีกหนึ่งเหตุผลคือมันมี achievement นะ <laughs> เอาไปเอามาเป็นคนชอบเก็บ achievement ทางนั้นงงมาก แล้วนี่คืออะไรเนี่ย ไข่ super egg นะปะ อุ้ย ให้ดูเสาได้ด้วยเหรอให้ดูเสาให้ดูไข่ เป็นสถานที่โบราณมากเลยอ่ะ ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีเลยนะ ดูสยองขวัญนิดหน่อยอ่ะนิดหน่อยเหรอเนี่ย จิตแข็งมากนะเรา แล้วเสานี่ล่ะ โอเค ประตูค่ะเจอประตู เฮ้ย ไปดูแมวก่อน เป็นรูปปั้นแมว ดูเหมือนมันกำลังโกรธอยู่เลยอะ มันโกรธหรือเปล่าล่ะ ไม่โกรธหรอมั้งมาสุดทางแล้วนะคะสงสัยต้องใช้ไม้ล่อแมวกับรูปปั้นนี้แหละ จะได้ไขประตูเข้าไปได้โอ้ยมันเปิดไม่ออกอ่ะหมอยมันเปิดไม่ออกเจ้าแมวน้อยบ้อง นี่ ดูเหมือนว่าฉันจะใส่ไอ้ไม้ตัวนี้ลงไปในนี้ได้นะ แล้วไงเฮ้ยน้องแมวจะตบหัวกูปะเนี่ย เฮ้ย น่ารักมีกระดิ่งด้วยน้องแมวขุดอะไร แมว เสียงเดียวที่พากเหมือนที่สุด ว้าว เจ้าแมวเรืองแสง อู้ ดูดิมีกระดิ่งตรงหางด้วยน่ารักมากเลยอะน้อง เกมนี้มันดีจริงๆเลยอะ ทำอะไรวะ โอ๊ยโอ๊ย เรียงให้ถูกใช่ไหมคะ บะโถเอ้ย ดึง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  โอ้ โอ้ย แล้วทำไงอะ เอาไปทาบมือ ปัง โอ้เฮ้ยนี่มีมือแมวด้วยปะมือแมวด้วยปะ ไม่ต้องอะค่ะ ประตูเปิดแล้วเซซามิเซซามิ เอาน้องไปด้วยได้ปะคะ น้องแมวอะ แงมแงม ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าไปโอ๊ย แล้วไอ้ตัวข้างหลังเรามันไม่ร้องอ่ะมันเป็นตุ๊กตาหรือมันเป็นของจริงเนี่ย เฮ้ยนั่นมันหมายถึงไอ้รูปนั้นนะคะเอาน้องใส่กระเป๋าไว้ไม่ได้หรอ น้องแมวเดี๋ยวออกมานะเดี๋ยวมาแป๊บนึงเฮ้ยน้องตามมาทุกคน เสียงเราแตกปะเนี่ยคลิปนี้เรากรีดกรารมากเรากลัวเสียงแตกมาก เฮ้ยน้อง นี่มันอะไรวะเนี่ยเหมือนแบบ blood cell เฮ้ยนี่มันเท้า น้องมาดิน้องมาด้วยกัน ไอ้หนูมาด้วยมา come here follow me อุ้ย ทำไมนายไม่ตามมาล่ะ เจ้าแมวน้อย ที่นี่มันมืดมากเลยนะฉันมองอะไรไม่เห็นหรอกถ้าไม่มีนายอ่ะ อ๋อเป็นโคมไฟเหรอจ๊ะ นายอยากจะเอาไม้ล่อแมวของนายมาด้วยนะเหรออ๋อไม้นั้นของน้องเหรอ <laughs> ตอบไป หลังจากเข้ามาในห้อง blood cell แล้วก็เจ้าแมวน้อยก็นอนเกือกกิ้งกระดึงกระดือย เราก็เลยไปเอาไม้ล่อแมวมานะคะเพื่อที่จะมาแกว่งล่อน้องตลอดทาง มาสิตามฉันมา เอ้า โอ้ยน่ารักมากเลยอะทุกคน น่ารักมากเลยอะขอโทษนะถ้าเสียงมันแตกอะคลิปนี้พูดจริงเราแบบไม่ไหวจริงมันน่ารักมากเลยว่ะเรา <laughs> พูดเบาเดี๋ยวบางอันก็จะไม่ได้ยินแต่พูดดังมันก็จะเสียงแตกโอ้ยหัวจะปวดเอาละค่ะแล้วก็เข้ามาในห้องนี้แล้วพร้อมกับน้องแมวนะผู้ที่เปรียบเสมือนกับโคมไฟของเรานะคะแล้วก็เข้ามาเจอปอดอันนี้มันเหมือนในร่างกายเลยอะเป็นแบบเลือด อะไรเนี่ยปอดใช่ไหมมันคือปอด ดูไอ ฉันสามารถที่จะหายใจเข้าหรือหายใจออก หมอแบบสงสัยว่าเอ๊ะนี่ฉันหายใจเข้าหรือหายใจออกก่อนกันแน่นะเหมือนไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันนี่ เมียวเมียวแมวอุ๊ย ได้กระป๋องรดน้ำต้นไม้มาค่ะ ต้องปลูกอะไรงั้นหรอ บุ้ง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 ไม่ได้นะเราคิดว่าเพราะว่าไม่มีน้ำปะ แล้วสิ่งนี้คืออะไรหรอ ปริศนาธรรมอะค่ะ โอ้อ้าอู้โอเคโอเคยังไม่รู้อะไรเลย ดูเหมือนมันจะเป็นเกี่ยวกับมือพวกนี้นะ สีตามมือใช่ไหมคะโอเคเลย ได้สีเขียว1สีชมพู5เขียว1ชมพู5เขียว1ชมพู5ฟ้า3แดง4เหลือง2โอ้จำได้ปะเนี่ย เขียว1ชมพู5ฟ้า3แดง2เขียว1ชมพู5ฟ้า3แดง2เขียว1ชมพู ฟ้า3แดง4อ่ะ ฟ้า3แดง4โอเค เปิดออกมาได้กับเมล็ดพันธุ์ค่ะแล้วก็มีจดหมายด้วยแฮะ ดูเหมือนจดหมายนี่มันจะอยู่ที่นี่มานานเลยอ่ะ จะเอาเมล็ดพันธุ์อ่ะ ตอนนี้มันอ่านไม่ออกอ่ะ ดูเหมือนจะเป็นภาษาขอมโบราณอะไรอย่างงี้ป่ะคะ เอาละค่ะ เราได้เมล็ดพันธุ์ something มาแล้วใส่ลงไป รดน้ำไป โบ๊ะเบ๊ะโบ๊ะเบ๊ะ ตรง โอ้โห เกิดเป็นดอกไม้งาม เบ่งบานอุ๊ยได้ดอกไม้มาด้วยค่ะเก็บใบมาด้วยไหมไม่โอเค โอ้ที่บ้านเสียงฟ้าร้องดังมากทุกคนไม่ใช่ sound effect ในเกมนะถ้าได้ยินแล้วก็ นี่เป็นหัวใจของใครเหรอ มันเต้นอยู่ตุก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  ดูเหมือนมันจะไม่เต้นไม่หยุดเลยเต้นตุบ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  นี่เป็นหัวใจของฉันหรือเปล่านะ โอ้ สามารถสนทนาได้คุณหัว อันนี้เสียงหัวเราะเหรอคะ เดี๋ยว ทด จำลองเสียงหัวเราะให้ฟัง <laughs> หัวเราะ <laughs> เอาดอกไม้ไป เธออยากได้ดอกไม้ใช่ไหมล่ะเอาไป ตายแล้วเขินจะแย่อยู่แล้ว เขินเขิน ไปต่อไม่รอแล้วนะ เข้ามาข้างในค่ะดูเหมือนจะเป็น ห้องอะไรบางอย่าง อันนี้น่าจะเป็นแบบที่ทำกาแฟ นะจ๊ะอุ้ย มันว่างเปล่าโอ้ยตะเกียง จะต้องเอาน้ำมันนะคะ มาเติมนะคะเติมตะเกียง ซึ่งไม่มีนะจ๊ะ ตอนนี้มันหีบอะไรหรอ อุ้ยดูเหมือนจะเป็นจดหมาย อุ้ยเจ้าดักแด้ หนอนอ้วน ว่าไงเจ้าเหมียว เราจะเติมยังไงเลยอะน้ำมันจากไหนอะจากหนอนเนี่ยเหรอคะ นี่เนี่ยเอาไปบดเบรด ใช่หรือเปล่าอะโอ้ เอาหนอนมาทำเป็นฟิวเหรอคะ ฉลาดล้ำ เราใช้ได้ไหมอะ เฮ้ยได้ว่ะน้องน้องไม่ต้องการน้อง จะไปไหนไปเลย <laughs> เฮ้ยน้องเอ้ยวิ่งเร็วเลยด้วย วิ่งได้ยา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  ทุกคนเราวิ่งได้แล้วค่ะ เฮ้ยมันสุดว่ะมันสุดเอาละค่ะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครชอบ เกมแบบนี้นะคะก็ ฝาก กด Subscribe ช่องMeowMeowTidGAME Channel เอาไว้ให้ด้วยนะคะแล้วก็ทิ้งคอมเมนต์เอาไว้คุยกันข้างล่างก็ได้นะคะว่าเกมแบบนี้นี่ชอบกันหรือเปล่าหรือว่ารู้สึกว่ามันแบบ เราคิดการเรื่องแมวเยอะไปหรือเปล่า <laughs> เอาละค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะMeowMeowTidGAME Channel ต้องขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะเกมนี้เดี๋ยวเราเล่นต่อนะคะเพราะว่ามันน่ารักน่ารักมาก <laughs> เอาละค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย เมียวเมียว แมว <laughs>